สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับต้นพลูราชินีหินอ่อนค่ะ พลูราชินีหินอ่อนนะคะ หรือที่เรียกกันว่า Marble Queen นะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะมีลักษณะใบคล้ายๆต้นพลูนั่นเองค่ะ ใบจะมนๆนะคะ ปลายใบแหลมนะคะ โคนใบเนี่ยเว้าเข้ามาเล็กน้อย รูปร่างก็จะลักษณะคล้ายรูปหัวใจนั่นเองค่ะ เป็นพันไม้ที่มีเถาเลื้อยนะคะ เป็นไม้เลื้อยไม้อิงแอบนะคะ ลักษณะลายใบนะคะ เขาก็จะมีสีเขียวกับสีขาวเนี่ยกระจายเต็มใบเลยนะคะ ลักษณะสีก็จะคล้ายๆลายหินอ่อนนั่นเองค่ะ คนไทยเราจึงเรียกพลูประเภทนี้ว่าพลูราชินีหินอ่อนนั่นเองค่ะ พลูราชินีหินอ่อนนะคะ เป็นพืชตระกูลเลื้อยนะคะ เป็นไม้อิงแอบอิงอาศัยนะคะ สามารถปลูกแล้วใช้หลักเกาะนะคะ ให้เขาเลื้อยขึ้นเป็นพุ่มเป็นกอนะคะ ก็จะสวยงามมากๆเลยค่ะ ปลูกได้ทั้งในดินแล้วก็ในน้ำนะคะทุกคน การปลูกนะคะ เราสามารถปลูกพลูราชินีหินอ่อนนะคะ กับกระถางก็ได้นะคะ กับพื้นดินก็ได้นะคะ หรือจะปลูกในน้ำก็ได้ การปลูกในดินนะคะ เพื่อนๆสามารถให้เขาเลื้อยเกาะหลักตามต้นไม้นะคะ หรือว่ามีวัสดุอะไรเช่นท่อนไม้หรืออะไรก็ได้ค่ะ ให้เขาเลื้อยขึ้นนะคะ การที่เราปลูกเพื่อให้เขาเลื้อยตามหลักเกาะนะคะ หรือเลื้อยตามต้นไม้นะคะ ทุกคนจะทำให้การเจริญเติบโตของต้นพลูนะคะ สามารถใบใหญ่ขึ้นได้เร็วนั่นเองค่ะ ถ้าเราปลูกในกระถาง เราก็ทำหลักเกาะให้เขาในกระถางได้ค่ะ การทำให้เขาเกาะเลื้อยทำให้ต้นและใบของเขาใหญ่ขึ้นนะคะ ทุกคน หรือถ้าเราจะปลูกในแจกันปลูกในน้ำเนี่ยค่ะ เราก็สามารถปลูกได้เช่นกันค่ะ เวลาที่เราปลูกในน้ำเนี่ย ข้อแนะนำก็คือว่าเราต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำให้เขานั่นเองค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงตัดตรงข้อที่มีรากอากาศนะคะ แล้วก็นำไปปลูกในดินนะคะ หรือว่าจะปลูกในน้ำก็ได้ค่ะ เขาชอบแสงสว่างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ชอบแดดโดยตรงนะคะ เลี้ยงเขาไว้ในร่มลำไรใบก็จะอวบสวยนะคะ การรดน้ำเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเขาอยู่บริเวณไหนนะคะ หากอยู่ในร่มหรืออยู่ในบ้านเนี่ยรดน้ำ 2-3 วันต่อครั้งก็ได้ค่ะ หรือถ้าเลี้ยงเขาไว้ด้านนอกนะคะ ก็คือแสงเยอะ แล้วก็วัสดุที่ใช้ปลูกนี่คือค่อนข้างโปร่ง แล้วก็สามารถรดน้ำเขาได้ทุกวันเลยค่ะ แมลงศัตรูพืชก็ไม่ค่อยมีนะคะ พืชชนิดนี้ เป็นไม้ประดับที่เลี้ยงง่ายนะคะทุกคน แล้วก็ใบสวยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถหามาปลูกกันได้นะคะ พลูทุกชนิดเนี่ยมีความสวยงามแตกต่างกันไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ คลิปหน้าป้อมจะมาแนะนำต้นไม้อะไรนั้น ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ